สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วช่อง Tueanchai Channel ค่ะ วันนี้ Tueanchai Channel จะพาพี่น้องมาทอดมันแกว ยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะคะ นี่ก็มันแกวที่เรากำลังทอด มันแกว
ทำไมมีสีลำลำ
มีมันแกวแหล่แล้วก็มันแกวขาว มันแกวแหล่จริง นี่มันแกวแหล่
มันม่วง
มันม่วงค่ะ มันม่วง ภาษาอีสานเรียกมันแกวแหล่ค่ะ มันแกวแหล่
ของปลาหมึกบาทนี่ ไม่เห็นดีตากเขาแห้งแล้วบ่นี่นะ มาตากเขาสักสองสามมื้อก่อน
นี่ก็หน้าตาที่ทอดมาแล้วค่ะ นี่ค่ะที่เราเฉาะไว้เฉาะไว้ สีม่วงนี่จะอร่อยมากเลยนะคะ
จัดมาให้
มันมาก จะหอมแล้วก็มัน จะหวานในตัวเลยนะคะ กลมกล่อม กรอบกรุบกรุบนี่ค่ะอืมมันม่วงอันนี้คือหน้าตาที่ทอดแล้วนะคะ นี่ ทอดแล้วมันจะกรอบพออย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะเคี้ยวให้ฟังนะคะ อืม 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 อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก อืม อืม ฟังเสียงนี้ไม่ต้องบอกเลยนะคะ อื ม
ไม่กว่าขาดตัวแม่มันขาด ก็เลย พร้อมกันเนาะ มันก็จะขึ้นก็มันขึ้นมันบ่ลง อืม เราเป็นแต่หึงเลยนี้ สุดท้ายว่าฉัน ไปไม่ท่าไม่โทร สุดท้ายก็กลับไปนอนอยู่ดี โทร ขอให้พ่อหายเร็วๆนะพ่อนะ ขอให้หายเร็วๆนะพ่อ ยังไงเป็นยัง
สีแบบว่าน่ากินน่าทานมากเลยค่ะพี่น้อง
ตาอาจเป็น เป็นอย่างเธอว่าซั่น
เนี่ย
นอนเป็นเธอเริ่มไล่
อือหือ อือหือ
อุ้ยไฟไฟ
วันนี้เรามาทำหลายเมนูมากเลยนะคะ นอกจากที่จะทอดมันแกวแล้ว แล้วก็ทำข้าวต้มมัดด้วยค่ะ นี่ ต้มมัดที่แกะออกมาแล้วนะคะ ใส่มะพร้าว ใส่กล้วย แล้วก็นี่เป็นข้าวใหม่ค่ะ
มะพร้าวอ่อน
ข้าวอ่อนข้าวใหม่ที่เกี่ยวมาแล้วก็สีมาสดๆ แล้วก็ มาทำกินเลย หอมนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ แล้วเราก็ นี่มีย่างปลาหมึกด้วยค่ะ นี่หน้าตาย่างปลาหมึกอ๋อ อ๋อ โอ้เหลืองเตอร์ค่ะ เหลืองเตอร์ ค่ะ เดี๋ยว เราจะมากินโชว์พี่น้อง มากินยั่วยั่วพี่น้องค่ะ นี่ อืมแบบ ไม่อยากจะบรรยายอ่ะ มันกรอบแบบ กรุบกรุบ ฟินเลยค่ะ ฟิน อืม
ข้าไปกินยังไม่ข้างเลยหมอ หมอเขียว ข้าไปกินยังไงข้าง
อืม อืม ยังไงใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>